สวัสดีครับรีวิวแบบนี้วันนี้เราจะมารีวิวโอเดนย่าสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลแซด ตืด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 วันนี้เราซื้อมาทั้งหมด2กล่องแต่เราจะเปิดกล่องเดียวเพราะอีกกล่องหนึ่งเป็นของเพื่อนผมนะครับตัวนี้กล่องสีแดงนะครับข้างหลังก็จะมีบอกว่า4แบบให้สะสมนะอันนี้เป็นแบบลับมีวิธีการเล่นคือติดสติกเกอร์ไปเฉยๆเลยครับเอาใจยุค 90 นะครับไม่มีแบบว่าของรางวัลอะไรนะเดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่าสมุดสะสมสติกเกอร์แต่ก่อนเป็นยังไงอ่ะอันนี้อีกกล่องหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับสติกเกอร์มีทั้งหมด100แบบแกะกันเลยนะครับ
カララふどきはりたりたま。
ฟึบขนม เล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะฮะนี่สมุดสะสม ไอ้ยะ อันนี้เป็นข้างหลังนะฮะว่ามีอะไรให้เราติดบ้างแฟบ โอ้ข้างหน้าได้เป็นลายเซลล์นะผมลายที่3นะนี่เซลล์โกหังแล้วก็มีโงกุลนะครับสมุดก็จะว้าว
นี่นะ มีรูปให้เราติด
สติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยมีปะวะไหนเนี่ย มีสักอันปะมีนี้อันนึงมีแค่นี้จริงๆทุกคนเดี๋ยวเราขอติดสติกเกอร์ให้คนดูนะแต่ก่อนนะฮะก็คือติดสติกเกอร์แบบเบี้ยว ตอนนี้คือเราพยายามจะให้มันตรงนะถามว่าตรงไหมก็สติกเกอร์เขาไม่ตรงเองเราก็ติดได้แค่นี้ทุกคนนะเขาจะให้สติกเกอร์คละแบบกันมานะอย่าไปคาดหวังอะไรมากครบไม่ครบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้แลกรางวัลอะไรอยู่ดี คือมันติดยังไงก็ได้อะตายเหอะ มีเท่านี้ครับมีเท่านี้จริงๆเราไม่ได้อะไรเลย ก็ได้แปะมา3แบบนะครับจาก9ใบที่เขาให้มาแปะข้างใน3อันข้างหลังเราไม่ได้แปะสักอันเลยนะครับเนี่ยเรามาดูสมุดสะสมยุคเก่ากันบ้างว่าเขามีอะไรน่าสนใจนะไปย้อนวันๆกับเล่มเก่าๆที่เรามีของ Dragon Ball เลยดีกว่านะครับผมสมุดสะสมยุคเก่าอันนี้จะเป็น Dragon Ball Z Sparking Neo นะครับแต่ภาพเป็น Dragon Ball GT ก็งงเหมือนกันนะไม่แท้ครับดูจากการเขียนก็ไม่แท้แล้วสมุดสะสมภาพสติกเกอร์ครับดูสติกเกอร์ไม่โทนะฮะหลุ่นรับโชคกับการสะสมสติ๊กเกอร์ผิด2ต่อนะแจกของรางวัลมากมายนะนี่รีบสะสมด่วนรางวัลพิเศษเราคุณอยู่รับรองไม่ผิดหวังอันนี้เล่มละ2บาทนะครับส่วนตัวสติกเกอร์เนี่ยแถมกับขนม5บาทมั้งอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วขนมหน้าโรงเรียนนะแต่ก่อนการจับสติกเกอร์คือเราจะได้รางวัลเว้ยแบบสะสมครบเราได้รางวัลน่ะได้แหละนาฬิกาวอกกี้ทอกกี้ฮะเกมตกปลาด้วยแล้วก็มีสะสมครบ2เล่ม3เล่ม4เล่มแลกเกมบอยนะโอ้โหอันนี้ก็เป็นขูดหาเบอร์นะฮะเขาจะมีการ์ดอย่างเงี้ยมาให้เราในกล่องด้วยแล้วก็มีสติกเกอร์แถมมานี่เป็นทามากอจินะครับแล้วก็มีเกมคิงอะไรไม่รู้เนี่ยแล้วก็มีเกมบอย SP นะนี่และสี่ภาพนี้คือพิเศษนะดูเกมเพย์ทูนะนี่สี่ภาพนี้คือเป็นภาพที่หายากมาก ก็เหมือนกับอันเนี้ยถ้าสมมติยังแจกรางวัลอยู่อ่ะอันเนี้ยรางวัลใหญ่อ่ะข้างหลังอ่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหม24 แบบมาให้เราเลยภาพก็จะเรียงมั่วๆไปตัวลงตัวร้ายตัวดีอะไรก็ไม่รู้แต่ผมสะสมได้2อัน <laughs> แต่ก่อนนะเนาะทุกคนนี่การ์ดโซล่ามหาสมบัติอันนี้ของแคมปัสนะครับผมนี่ Dragon Ball Z ก็มีภาพ artwork สวยมากข้างหลังคืออย่างชอบอะ เป็นสติกเกอร์ประมาณนี้ฮะทุกคน ช่วงแรกจะเป็นการ์ดก่อนหรือช่วงหลังจะเป็นสติกเกอร์ทุยสติกเกอร์นะครับนี่
เห็นไหมเก็บกันเพลินเลยฮะดูโอ้โห เพลินมากอ่ะ
การ์ดผมไม่ได้หยิบมาให้ดูแต่การ์ดมีอยู่ครับอันนี้วิบวับแบบวิบวับนะฮะตั้งแต่แบบที่51เป็นต้นไป แต่นี่ภูมิใจนำเสนอหน้าสุดท้ายครบหมดเลยนะครับโงกุล เรามาดูรางวัลของเล่มนี้ดีกว่า
Nintendo Wii นะครับ2รางวัลนะฮะ DS 2นะครับ PlayStation 2 3รางวัลเครื่องบินบังคับแล้วก็เกม Looney Tunes Super Game นะครับนี่
ปี51นะครับผมหลายสิบปีแล้วเนี่ยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวแค่สมุดสะสมของโอเดนย่าไงเรามารีวิวสมุดสะสมที่พอจะมีอยู่อันนี้เป็นของไอติมวอลตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อข้างหลังก็จะเป็นวอลวายร้ายสวยงามนะ หน้าแรกนะครับ6สุดยอดภาพพิเศษชุดซุนโงกุลนะผมซึ่งมีครบอ่ะ มีครบน้องๆคืออันนี้จะเป็นวิบวับหมดเลยนะครับเนี่ยภาพใหญ่ที่เราติดไม่เคยจะตรงเลยคุณผู้ชมคือมันไม่ตรงบ้างเขาให้มาไม่ครบบ้าง ส่วนนี้เป็นโปสเตอร์นะที่เขาแถมมานะนี่ ถ้าเป็นโปสเตอร์ใหญ่
แล้วก็มีโปสเตอร์อีกอันหนึ่งครับที่จะเป็นพวกวายร้ายต่างๆนะครับ
เนี่ยนี่ครบเลยอันสุดท้ายนี่ส่วนอันนี้ก็คือ Nintendo คือ Nintendo แต่ก่อนแบบว่าฮิตมากอะเด็กทุกคนต้องแบบต้องอยากได้อะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสมุดสะสมสติกเกอร์ Dragon Ball Z จากโอเดนย่านั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถจับจองกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับผม1กล่อง25 บาทข้อเสียก็คือถ้าเราอยากได้สติกเกอร์ครับเราต้องซื้อ1กล่องแล้วเราจะได้สติกเกอร์แบบสุ่มมา9ใบซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า9ใบในนี้เราจะติดเล่มเนี้ยได้กี่อันนะครับผมส่วนตัวคิดว่าถ้าจะออกสติกเกอร์มาแบบเนี้ยควรแบบแถมในขนมนะฮะซองเล็กๆอะไรก็ได้5 บาท10 บาทครับเวลาเราซื้อขนมเราก็จะได้แบบลุ้นสติกเกอร์มาติดในนี้ก็เข้าใจได้แหละเขาขายแบบว่าความรู้สึกหวานๆที่หลายๆคนเคยผ่านมานะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องเราผ่านไปผ่านมาชอบใจก็สามารถกดได้นะครับและสำหรับวันนี้รีวิวแบบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าครับผม